สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือจูจูก็จะขอ มาทบทวนคำศัพท์ให้กับนักเรียนนะคะ คำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้เราจะกลับมาทบทวนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง我我นักเรียนอ่านตามเราซื้อนะคะ我我ฉันหรือผม คำที่สองค่ะหนี หนี อ่านตามเราซื้อนะคะ หนี หนี แปลว่าคุณ คำที่สามค่ะ朋友朋友อ่านตามเราซื้อสองครั้งนะคะ朋友朋友เพื่อน คำที่สี่ค่ะ学生学生อ่านตามเราซื้อสองครั้งนะคะ学生学生นักเรียน คำที่ห้าค่ะ老师老师อ่านตามนะคะ老师老师คุณครู เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงโยงเส้นให้ถูกต้อง มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลย เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เอ๊ะชี้ที่ตัวเราอย่างนี้ ภาษาจีนอ่านว่าอะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตอกนักเรียนจำได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ我我แปลว่า ผมหรือฉัน เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่สอง อ่านว่าอะไรนะ ชี้ไปที่คนอื่นอย่างนี้ ถูกต้องค่ะ หนี มาดูข้อที่สามกันนะคะ จับมือกับใครนะ ใช่เพื่อนหรือเปล่า ภาษาจีนว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะเผิงโหยว แล้วใส่ชุดนักเรียนล่ะ ข้อที่ 4 ใส่ชุดนักเรียน ถือหนังสือสะพายกระเป๋า ภาษาจีนว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ学生นักเรียน แล้วภาพที่ 5 ล่ะคะ ยืนสอนหนังสืออยู่ เขากำลังยืนสอนหนังสืออยู่ มีบวกคูณลบหาร ถูกต้องค่ะ แปลว่าเหล่าชื่อ แปลว่าคุณครู เก่งมากเลยค่ะ และคาบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเรากลับมาเจอกันคาบหน้านะ วันนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใจเจียนค่ะ